เหตุเกิดในสมัยกรุงศรีอยุธยาครับก็เลยว่าอยากจะพาทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคน มาไหว้มาสักการะที่นี่ครับ ครับ
ครับ
ในส่วนหนึ่งก็มีจากสำนักดาบพุทไธสวรรค์ที่จะมาร่วมแสดงในละครเรื่องนี้ด้วยครับก็เลยตัวสำนักดาบเองก็อยากจะมาเหมือนมาไหว้ครูมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยครับก็เลยจัดการแสดงมาก็น่าจะเป็นอันดับต้นๆของประเทศนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้ามาอยู่ในละครก็น่าจะสวยงามดีครับ
ครับ ก็มีหลายอย่างนะครับทั้งฟันดาบขี่ม้าแล้วก็
ครับ
อย่างการเล่นเป็นโบราณก็ต้องเล่นอีกแบบหนึ่งไม่เหมือนกับเล่นแบบปัจจุบันอะไรเงี้ยครับก็ต้องถามพี่สันครับว่าเล่นยังไง
ครับ
<laughs> เพราะเราก็ไม่เคยแบบพีเรียดขนาดนี้มาก่อนอะไรเงี้ยครับ
เริ่มอาทิตย์หน้าครับ วีคหน้าจะเริ่มถ่ายทำครับก็จะเริ่มด้วย part ที่เป็นอดีตทั้งหมดที่เกี่ยวกับสมัยกรุงศรีอยุธยาครับ
ครับ
มีหลายคนที่ต้องมี เขาใช้ความถนัดพิเศษอย่างอื่น อย่างพี่ป้องต้องฟันดาบต้องขี่ม้า อย่างพี่เบนต้องวาดรูป
ครับ
อย่างพี่นุ่นก็ต้องรำในอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่ในแบบในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ต้องเป็นรำแบบอยุธยา
ในใช่ค่ะ
ซึ่งพี่นุ่นไม่เคยรำพี่นุ่นก็ต้องไปเรียนนะ
ค่ะ แล้วพี่เจษทำอะไรคะพี่เจษ
พี่เจดอะครับ
พี่เจษทำอะไรคะ
พี่ เจตเป็นนิติเวช
ครับผม
ครับ
แล้วพี่สันยังไม่ถ่ายผมอะผมก็เลยต้องรอไปก่อน
พี่เจตอีกปีหน้าจะเริ่มถ่ายพี่เจตครับ
ครับผม
ยากค่ะเพราะว่าคือนุ่นเองก็ไม่เคยรับบทเป็นแบบสาวโบราณที่ก็ต้องถือว่ามีอายุเป็นแบบ200กว่าปีอะไรเงี้ยค่ะก็คือเรื่องราวของ character อะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นแบบ3 character ค่ะตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ตอนที่เสียชีวิตแล้วแล้วก็ที่กลับมาในภพปัจจุบันอีกก็ยากนะคะถือว่ายากมากค่ะคือ นาฏศิลป์สมัยกรุงศรีอยุธยาก็ไม่ได้เหมือนกับสมัยนี้นะคะก็ยังเป็นแบบโบราณอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องไปหัดค่ะแล้วก็ไม่เคยรำแบบนี้เหมือนกันนะคะก็ต้องไปฝึกค่อนข้างเยอะค่ะชุดนี้ก็ทำใหม่เลยค่ะ <laughs> ทำใหม่แล้วก็แบบสวยงามมากค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าต้องขอบพระคุณนะคะอาจารย์ทุกๆท่านที่มาช่วยเพราะว่าต้องบอกว่าทุกท่านนี่คือเป็นมือหนึ่งของประเทศเลยค่ะทั้งอาจารย์วิรธรรมทั้งครูบิ๊กครูไก่ที่มาช่วยกันนะคะ
ก็ไปตามเนื้อผ้าครับ <laughs> ก็เป็นละครเพราะว่ามันอ้างอิงประวัติศาสตร์จริงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็ production มันก็คงจะใหญ่ตามไปอะไรก็ได้ยินมาครับแล้วก็เราก็ คือถ้าเราคิดดีทำดีก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะเราก็ตั้งใจนำเสนอ สิ่งที่ดีสำหรับละครเรื่องนี้กับวิธีคิดของคนในอดีตว่าคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะแต่ว่าสุดท้ายนุ่นว่าละครเรื่องนี้เป็นเรื่องอะไรที่เราทำให้เราได้ปลูกฝังเรื่องความรักชาติด้วยรัก
ครับ ครับ
ครับ
สมบัติของแผ่นดินอะไรเงี้ยค่ะนุ่นว่ามันก็อยู่ได้ทุกยุคทุกสมัยด้วยค่ะถ้ากลัวคงไม่รับค่ะก็ไม่ได้กลัวนะคะแต่ว่านุ่นก็คงทำงานด้วยความเคารพอะค่ะแล้วก็จะถ่ายทอดความรู้สึกของคุณอุบลออกมาให้ได้ดีที่สุดอะค่ะไม่มีค่ะเจอแต่คนแปลกๆพวกนี้ค่ะ
ครับ
<laughs> ไม่มีหรอกครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ถ้าแปลกก็ในทางที่ดีกู๊ดไซน์อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าอย่างเราก็อย่างที่คุณบอกเราเล่นด้วยความเคารพ
เออเออ
ใช
ครับ
อย่างเรามาแต่งตัวเป็นแบบอย่างคนโบราณนักรบอย่างเงี้ยแล้วอยู่ในบรรยากาศกรุงศรีอยุธยาจริงๆเงี้ยก็รู้สึกว่า
่
บทนี้เป็นยิ่งใหญ่แล้วเราก็ต้องแบบตั้งใจทำเล่นๆไม่ได้อะไรแบบเนี้ยครับ
บางส่วนครับก็ผสมกันหลายที่ครับเพราะว่าความสมบูรณ์ทางสถาปัตยกรรมอะไรพวกนี้ที่อยุธยาก็มีได้ไม่ครบอ่ะเราก็อาจจะไปผสมเพชรบุรีเมืองโบราณเมืองกาญหรืออะไรอย่างเงี้ยครับหลายที่ครับเพื่อให้ออกมาเป็น ให้สร้างความเชื่อให้ได้มากที่สุดว่าเหตุมันเกิดในสมัยกรุงศรีอยุธยาครับ
ละครพิศวาสนะครับก็อย่างที่บอกเป็น production ใหญ่จริงๆนะฮะแล้วเราก็พิถีพิถันตั้งแต่การเตรียมงานนะฮะซ้อมบทชุดเสื้อผ้าทุกอย่าง
ค่ะ
เรียกว่าฝากติดตามชมด้วยนะครับกับละครพิศวาสครับ
ผมว่าเรื่องพิศวาสเป็นเรื่องที่มีเนื้อหาที่ดีนะครับแล้วก็โดยตัวเขาโครงเรื่องโดยตัวละครเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีอะไรให้น่าดูอยู่เยอะนะครับแล้วในความรู้สึกตัวเองรู้สึกว่าเป็นละครที่ยากที่สุดตั้งแต่ที่ตัวเองเคยทำก็หวังใจว่าจะทำมันออกมาได้ดีแล้วก็สนุกน่าติดตามแล้วก็มีแง่คิดให้กับท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะพิศวาสค่ะ
ครับ
ก็เจรับบทเป็นเชษฐานะครับเชษฐาจะเป็นหมอนิติเวชเป็นหมอที่เป็นเพื่อนของพี่ป้อง-ณวัฒน์ก็คือพี่ป้องเนี่ยจะชื่ออาคณีแล้วก็เป็นเพื่อนของน้องเบนน้องเบนก็คือทิพย์อาภาในปัจจุบันนะครับผมก็ เขาแอบชอบทิพย์อาภาตั้งแต่สมัยเรียนแต่ว่าด้วยความที่ทิพย์อาภากับอาคณีเนี่ยเป็นคู่หมั้นกันก็เลยทำให้ความรักของเขามันไม่สมหวังแล้วก็เขาก็มีเรื่องเกี่ยวกับคดีวันหนึ่งเนี่ยเขาไปเจอทับทิมที่เป็นทับทิมของสโรชินีก็คือพี่นุ่น-วรนุช อยู่ในศพที่เขาชันสูตรได้ก็เลยเป็นตัวที่ เป็นคนที่นำพาพี่นุ่นเนี่ยมาเจอพี่ป้องใน part ปัจจุบันนะครับเตรียมตัวเรื่องหมอครับเพราะว่าเขาเป็น หมอนิติเวชซึ่งต้องผ่าศพชันสูตรอะไรเงี้ยเราก็ต้องรู้เรื่องแล้วก็รู้ท่าทางรู้อุปกรณ์อะไรต่างๆไม่มีครับ <laughs> เดี๋ยวต้องไปไอ้นี่เองใช่ไปศึกษาเอง ครับผมใช่ครับก็ดูตามหนังหรือว่าสารคดีหรือว่าหาข้อมูลตามเน็ตอะไรเงี้ยครับเปิดกล้องคือเขาจะเปิดกันแล้วฮะเขาจะเปิดต้นพฤศจิกาแต่ว่าตัวผมเนี่ยจะเป็น part ปัจจุบันที่เขาจะไปเริ่มถ่ายกันมกราเขาจะเริ่มอดีตก่อนทั้งหมดซึ่งเพราะว่ามันยากมากในการที่จะถ่ายอดีตด้วยปัจจุบันด้วยในเวลาเดียวกันเขาก็เลยถ่ายอดีตให้เสร็จเลยแล้วก็เริ่มปัจจุบันทีเดียวครับหนักใจอะไรตรงไหนเหรอครับ ไม่มีนะครับ แต่เราลุ้นมากกว่าว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนเพราะว่า นักแสดงแต่ละคนแต่ละท่านก็เก่งเก่งทั้งนั้นเราไม่รู้ว่าเข้าฉากกับเขาแล้วมันจะออกมาในรูปแบบไหนก็ต้องพยายามปรับ ให้เข้ากับเขาให้ได้ทั้ง4คนเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้ มันดำเนินกันแค่4คนก็คือตัวผมพี่นุ่นพี่ป้องแล้วก็เบนไม่มีมากกว่านี้เลยครับตื่นเต้นไหมพี่ป้องเนี่ยเคยเจอแล้วครับพี่ป้องเนี่ยก็อยู่ค่ายเดียวกันก็เจอกันบ้างอะไรเงี้ยก็คุยกันบ้างแต่พี่นุ่นเนี่ยไม่เคยเจอแล้วก็แบบเฮ้ยวันแรกไม่กล้าคุยกับพี่นุ่นเลย <laughs> พี่นุ่นสวยมากแล้วก็ Read through ด้วยกัน แล้วก็พี่นุ่นก็แบบ เป็น character เร็วมาก เราเห็นภาพคุณอุบล เราเห็นภาพคุณสโรชินีจากตัวพี่นุ่นชัดเจนมาก ซึ่งผมคิดว่ามันไม่น่าจะยากในการที่เราจะร่วมงานกับเขา เทคนิคเหรอครับ ก็น่าจะเป็นประสบการณ์ต่างๆ ที่เขาสั่งสมมา ผมอาจจะ คอยสังเกตคอยดูว่าเขาทำงานยังไงเขาตีความยังไงอะไรเงี้ยครับ รวมถึงพี่ป้องด้วย ก็ทั้งคู่ก็เป็น2คนที่ประสบการณ์เยอะมาก แล้วก็เป็นนักแสดงที่เก่งทั้งคู่ ก็ขอฝากพิศวาสด้วยแล้วกันนะครับ ผมน่าจะได้ชมกันกลางปีหน้านะฮะผมคิดว่าเป็นละครเรื่องนึงที่น่าจะดีถ้าเกิดทุกๆคนได้ดูนะครับ เป็นละครที่สอนเรื่องของความรักชาติ ความรักบริสุทธิ์ต่างๆนะครับ ผมก็ฝากด้วยครับพิศวาสครับทางช่องวันครับ
สวัสดีค่ะเบนนะคะเรวิยานันท์ค่ะ ก็ได้มารับบทเป็นทิพย์นะคะหรือว่าทิพย์อาภาค่ะในเรื่องพิศวาสค่ะค่ะก็ในอดีตเนี่ยเบนจะมีชื่อว่าทิพย์ค่ะแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยจะมีชื่อว่าทิพย์อาภาค่ะแล้วก็ในเล่าถึงอดีตก่อนเนาะอดีตตัวทิพย์เนี่ยก็จะเป็นลูกของเจ้านายของพี่ป้องก็คือ ขุนอักอะค่ะแล้วก็เหมือนเราไปแอบชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่เขามี คู่หมั้นอยู่แล้วแต่เราเป็นเหมือนเป็นคนดีอะค่ะไม่ได้คิดที่จะแย่งอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ ไปในทางที่ดีเป็นคนดีคิดดีค่ะแล้วก็มา part ปัจจุบันเล่นเป็นทิพย์อาภาก็เล่นเป็นคู่หมั้นของพี่ป้องในปัจจุบันค่ะแล้วก็ เป็นคู่หมั้นที่รักกันแต่อยู่มาวันหนึ่งก็ต้องมันเหมือนมีพี่นุ่นเข้ามาทวงนั่นนู่นนี่เรื่องราวในอดีตความแค้นนะคะมันก็เลยทำให้ ความรักทั้งสองคนเนี่ยต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งก็เลยต้องรอติดตามดูค่ะอย่างแรกเลยเบนต้องมีการเวิร์กช็อปค่ะเพราะว่าต้องอย่างเบนเนี่ยถือว่าเป็นเด็กใหม่ที่สุดใน3คนแล้วอย่างเงี้ยก็คือจะมีพี่ป้องพี่นุ่นแล้วก็พี่เศษคือทั้งพี่ป้องพี่นุ่นก็คือเป็นนักแสดงมืออาชีพเก่งอยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วซึ่งใน part อดีตเนี่ยจะมีหนูพี่ป้องพี่นุ่น3คนแล้วคือหนูเป็นเด็กใหม่อ่ะหนูต้องเข้ากับพี่นุ่นกับพี่ป้องให้ได้หนูก็ต้องเวิร์กช็อปทำการบ้านตัวเองให้ดีค่ะค่ะก็คือตอนนี้เบนได้บทมาแล้วเกือบครึ่งเรื่องอะค่ะแล้วมันก็เหมือนกับว่าโชคดีของเราด้วยที่เราได้มีการฝึกซ้อมในเรื่องคำพูดที่มันต้องให้มันเข้าปากเรามากขึ้นนะคะแล้วก็ มันก็มีติดติดขัดขัดบ้างเพราะเราไม่คุ้นชินนะคะแล้วก็พอไปสักพักสักพักหนึ่งก็เริ่มตอนนี้เริ่มแล้วเพราะว่าฝึกทุกวันฝึกพูดเจ้าคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกวัน ถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าละครเรื่องนี้ก็เหมือนแบบเป็นฟอร์มยักษ์เนาะของช่องแล้วก็ได้มีโอกาสมาเล่นประกบคู่กับพี่นุ่นกับพี่ป้องด้วยก็ดีใจค่ะแล้วก็ ไม่อยากจะเป็นตัวถ่วงของเขาก็เลยต้องทำการบ้านให้หนักจริงๆค่ะ <laughs> คนละ feel มากค่ะก็คือจากสงครามนางงามเนี่ยก็จะเป็นลุคโซ่สวยแซ่บเลยเป็นสาวแซ่บเป็น modern อะไรอย่างเงี้ยแต่นี้ต้องมารับบทเป็นพาสอดีตเป็นสาวโบราณเงี้ยก่อนแบบอยุธยาอีกคือแบบเรียบร้อยมากแล้วคือ ชีวิตจริงของหนูก็เป็นสาวห้าวอยู่แล้วอะเราไปต้องไปแบบปรับตัวแบบเวลาใส่ชุดไทยหนูมีความรู้สึกว่าเวลาใส่ชุดไทยมันจะมีความนิ่งอยู่ในตัวเหมือน strong ขึ้นนะคะก็แบบโอเค <laughs> ค่ะยังไงก็ฝากละครเรื่องพิศวาสด้วยนะคะจะ on air ปีหน้าค่ะแล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่3ของเบนแล้วนะคะถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยค่ะยังไงก็ฝากติดตามละครเรื่องพิศวาสด้วยค่ะเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้ง4คนด้วยนะคะ